โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม กักคือเอ็น อะไรเนี่ย
มาดอนน่า
ค่ะ วันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะแนะนำตัวเร็ว
อ๋อค่ะคัชนะค่ะ
ค่ะแอร์คอนนะคะ เราจะมา เริ่มเล่นเกมกันเลยเถอะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเกมมันเด่นโอ้เอาเป็นว่าจะถามว่ามันเป็นเกมยังไงแต่เดี๋ยวเล่นไปก็รู้เนอะ
หืม
<laughs> ดูจากหน้าจอแล้วมันน่าเล่นมาก
นะคะ มันไม่เล่นไม่ได้อะ
น่าอะไรคะ หัวมามิเหรอคะ
ไม่แน่ใจนะคะ โอเค เริ่มเลย ชึง เขาถามว่า มันเป็นเกม หญิงจีบหญิงอะโอเคไหม โอเคไหมคะ
โอเค
เริ่มกันเลย
แล้วถ้ากดไม่โอเคเป็นไงวะ
เอิ่ม
เด้งออก
ไม่แน่ใจนะ
อะไรวะเฮลิคอปเตอร์เหรอ
เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ย ไฮโซ
อะไรเนี่ย อ้าวไซโยริอ้าวชื่อเหรอทำไมตั้งชื่อไม่ได้อะเฮ้ย
อืม ชื่อไซโยริเหรอ เออทำไมตั้งไม่ได้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียใจ
อ๋อนั่นมันอะไร อะไรเนี่ย ยู ยูริจิมอนจิ
ยู ริ ยูริอิจิมอนจิกากุเอะ
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเราเห็นเฮลิคอปเตอร์นึกถึงไอ้เรื่องแบบเรื่องชินจังอะไรพวกเนี้ย
คือชื่อโรงเรียนนี่สอมากยูริอิจิมอนจิก็คือเอ็นนะคะ
ยูริ
มันเป็นโรงเรียนยูริอิจิมอนจินี่ อืมมันเป็นโรงเรียนที่เล็กเกินเนาะ
เดี๋ยว มันมาเครื่องมันมาโรงเรียนอีเฮลิคอปเตอร์นี่เหรอ
เหมือนจะใช่นะ
โอ้ my god
อะไรคนขับบอกว่าอะไร อ๋อก็ใช่สิคุณหนูก็ดูจากท้องฟ้ามันก็คงจะเล็กเป็นธรรมดา
หนู
เออ นี่เราเป็นคนหนูอะเนี่ย
ตายแล้ว
เอางั้นเหรอโห คุณหนู
คุณหนูเลยแต่หัว
เอออ๋อคุณหนูนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย สนไปแล้วค่ะโอ้
ตกเครื่องบินตาย
ชื่อมันอะไรเนี่ย มิซึทา มะไซโยริเหรอ ทำไมตั้งชื่อไม่ได้เนี่ยทำไมต้องชื่อไซโยริด้วยนะ เอ่มเราชื่อ มิซึทามะไซโอริ
มิซึ
เป็นคน
มะมิซึมาตะปะ
เฮ้ยมิซึมาตะนี่ อ่านสลับกัน เวรกรรมมิซึมาตะไซโอริเป็นคนที่อะไรนะร่าเริงแจ่มใสเต็มไปด้วยรอยยิ้มอยู่ เอ่ม
มปลายปีสอง
มปลายปีสองมห้าค่ะ ต้องตีความ เอออ๋อเพราะว่าพ่อย้ายมาทำงานก็เลยต้องย้ายมาที่เมืองนี้ มาอยู่ที่เมือง <laughs> ยูดีอิจิมอนจิอะไรเนี่ย โอ้ยตาย มาอยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ ก็รู้สึกจะแบบไม่มั่นใจเลยแบบกังวลนิดหน่อย แต่ก็คงจะไม่เป็นไรแล้วเนาะ เออ <laughs> ยังไงคุณพ่อก็เป็นแบบเป็นคนที่แบบขี้เป็นห่วงมากก็เลยให้เรามาอะไรเนี่ย เหมือนกับว่าให้เรามาอยู่ที่โรงเรียนที่เป็นหญิงล้วนนะคะเพราะเขาเป็นห่วงเรามากเลย ก็ช่วยไม่ได้อะนะ <laughs> ก็เราเป็น อะไรเนี่ยลูกสาวคนเดียวที่แสนน่ารักโอ้โหเกมนี้มันอะไรเนี่ย
อวยตัวเองเต็มที่
เออเอาคุณหนูครับได้เวลาต้องลงจากเครื่องแล้ว อ๋อต้องเตรียมตัว
จะลงไงอ่ะแบบโดดร่มลงไปมะแบบ
ไม่รู้ดิ
ไม่เท่นะเว้ย
ค่ะเตรียมตัวลงเราจะไปแล้วนะคะ
โดดจริงอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยไม่มีวิธีลงที่อื่นแล้ว
ปักดินแล้ว
แล้วเราดูมันพูดโอ้ยดีจังเลยนะลงมาอย่างปลอดภัย
ปลอดภัยเหรอ
ปลอดภัยได้แค่นี้
โอ้
เออ อ๋อที่นี่คือโรงเรียนที่ฉันต้องอยู่ต่อจากนี้ไปเหรอ มัน มองใกล้ๆแล้วก็ใหญ่เหมือนกันเนอะ หืม อ้าวไถมง
อุ้ย
หลอนเบาๆแหม เฮ้ออะไรเนี่ย ทำให้ตัวเองดูแย่ไปสักนิดนึงแล้วสิ อืมทุกคน <laughs> สายตาของทุกคนเนี่ย มันทำให้ฉันเจ็บเหลือเกิน <laughs> อะไร
เป็นฉันนั้นก็มองอย่างนั้นนะเธอนี่อะไรอ่ะ
ตกลงมาจากเครื่องบิน นี่เธอคนนั้นน่ะใครเนี่ย
ใครอ่ะ
อุ๊ย เออ เธอน่ะ ไข่เนี่ย โอ้โห นางฟ้าในฝัน โอ้
โบ
ริบบิ้นเธอเบี้ยว เอ๊ะอะไรเนี่ย อะไร อะไรสักอย่างกับริบบิ้นเราอะนะคะ อะไรเนี่ย ก็แล้วเจอกันนะอ้าว <laughs> มาจับริบบิ้นให้แล้วก็เดินไปเฉย
เออ
เดี๋ยวรอก่อนค่ะ แล้วเขาก็เดินไป เอิม เขาไปซะแล้ว อืมเป็นคนที่อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> เป็นอาจารย์โรงเรียนนี้หรือเปล่านะ
<laughs>
เอาเสียงออดดัง ตายแล้ว <laughs> หน้าฟ้า
น่ากลัว
เออ
ตอนแรกนึกว่าเอเลี่ยนบุกโลกว่ะจริง
โอ้ เวลาป่านนี้แล้วเหรอตายแล้วจะสายตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ แล้วก็วิ่งเข้าโรงเรียนไปอย่างงดงาม
อู้
ใคร อาจารย์คะ
น่ากินจ้ะ
เหล่ อ่า
ของคนเมื่อกี้อะนะ
กำลังรออยู่เลยนะคะคุณเอ้ยครับสิกำลังรออยู่เลยครับคุณชื่ออะไรวะลืม
มิตสึมาตะ
มิซึมาตะเออใช่มิซึมาตะซังเออมิซึมาตะเซโอริซังใช่ไหม ค่ะขอโทษที่ทำให้รอเออขอโทษที่มาสายนะคะ เออใกล้ได้เวลาโฮมรูมแล้วสิเออคุณอาจารย์พูดนะ เออ ไปไปกันเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย เซโอริฮะ เออไปแล้วเหรอคะเออ <laughs> อะไรเนี่ย
ทำไงดี <laughs> นี่มันอะไร
เออ ทำไงดีฉันยังไม่ได้เตรียมหัวใจให้พร้อมเลย เตรียมหัวใจทำไมเนี่ย
ไม่รู้ดิดูจากหน้าไปแล้วมีแต่หัวฮะอะไร
เออ ตอบว่าอะไรดี
มีอะไรบ้างคะ
เออ อันแรกก็ อะไรนะ ตัดสินใจเอ๊ะไม่ดีเขาเรียกว่าอะไรทำใจอะไรมาเนี่ยเน็กไท ผูกเน็กไทได้แปลกอะดู แล้วก็ <laughs> บอกว่าชอบเธอมากเลย
อืม
อืม
ลองตอบอะไรเหรอ
นั่นดิ อะไรดี
มันเกมหญิงจีบหญิงนะ
ตอบอันนี้ก็ไม่ได้ดิหญิงจีบหญิง
นั่นดิ
ไม่ work ไม่ work ทำใจหรือว่าเน็กไทแปลกเน็กไทแปลกแล้วกันรู้มันแปลกจริงอะไรจริง
เออเออลองตอบเลย
อาจารย์คะ ครับผม เออคือว่า เน็กไทแปลกนะคะ โอ้นี่มันเสียมารยาทจังเลยนะเธอ วันนี้น่ะจอนไม่อยู่ฮะ
ฮะใครอะ
จอนนี่ใครอ่ะ
แฟนเขาเหรอ
ก็เลยไม่รู้วิธีผูกนะโอ้โหตายแล้วคือว่า
อะไรอะเออ
เราก็งงนะคะ เซนเซคะจอนเนี่ย <laughs> เป็นหมาของเซนเซ อะไรเนี่ยหมามันผูกเนคไทได้ไหมเธอ ใช้ความคิดหน่อย
นั่นดิ คิดอะไรวะเนี่ย
เซนเซก็ ปัดปัดไปแล้วก็เข้าไปกันเถอะ เป็นเซนเซที่แปลกจริง
คนที่แปลนะหลอน
ๆนั่นดิ อ้าววันนี้นะมี
เฮ้ยทำไมในไทยเรียบร้อยแล้ว
เออนั่นดิ นักเรียนเนี่ยที่มาใหม่จะมาแนะนำตัวให้ฟังเออจะมาแนะนำคุณมิตสึมาตะ นะ เชิญเชิญ ค่ะอ๋อ อืมเอาอยู่ดีๆในไทยมันก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว <laughs> ได้ไง อืม เอา พยายามอะไรเนี่ยจะจีบเซนเซเหรอไม่ได้ไม่ได้เกมนี้มันหญิงจีบหญิง
นั่นดิ จะทำให้
งั้นก็ อือหือ
แบบว่าก็ทำให้ผ้าใบสีขาวมันเปื้อนนะ
งั้นก็มาเริ่มแนะนำตัว เซลแนะนำตัวสิ ค่ะ ชื่อว่ามิตสึมาตะไซโยรินะคะ คุณพ่อย้ายมาทำงานที่นี่ก็เลยมาโรงเรียนนี้ค่ะ เออเออเออแปลว่าอะไรวะ
ฝากตัวด้วย
โอ้ใช่ใช่ฝากตัวด้วย
นี่
นึกไม่ออก เอาละทุกคน ขอให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ซีกันเร็วๆนะ
เป็นเพื่อน เออ
สีโอเคเป็นเพื่อนกัน โอ้ยตายแล้วนึกคำไม่ออก อืมงั้นก็ อาจารย์คะ ที่นั่งว่างๆข้างๆของฉันว่างนะคะใครอีกอะ ไซริก็เอ๊ะ
เอ๊ะ
เป็นคนแบบไหนกัน
ใคร ใคร ทำไมโกรธนะโน
เออ ทำไมถึงเป็นคนที่น่ารักเอ๊ะ ชื่ออะไรเนี่ย มุคาฮิเหรอ
เออ
ไม่รู้นะคะ อืมไปนั่งข้างๆคนคนนั้นนะ โอเคค่ะ
น่ากลัว
ยินดีที่รู้จักนะ มิตสึมาตะซัง เรียกว่าไซโยริก็ได้นะอ๋อไปถึงก็
ย้ายที่นั่งทันไหมเนี่ย
ไปถึงก็อ่อยเขาเลยนะคะ
เออ
อ้าวงั้นก็ไซโยริฉันชื่ออ้าวมุ
มุคาฮิจริงดิ
คาฮิจริงด้วย มุคาฮิอาโอย น่ากลัวจริงหล่อน
อืม
ชื่อมุคาฮิอาโอยนะเรียกว่าอาโอยก็ได้ เอ่ม ต่อไปนี้ก็อะไรเนี่ย ถ้ามีเรื่องอะไรลำบากใจก็มาบอกได้เลยนะ อ่าขอบคุณนะอ๋อ เออ เออ เหมือนกับว่าจะมีเพื่อนที่เป็นผู้หญิงที่แบบที่ดีนะคะก็เลยดีเป็นสิ่งที่ดี อะไรเนี่ย
คนเรา
เขาบอกว่า
อ่ะฮะ
เราก็บอกว่าสีผมเขาแปลก
ทีนี้จะวิจารณ์หมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
<laughs> นั่นดิ เขาก็เลยเขาเห็นเราพินิจพิจารณาเขาก็เลยถามนะมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรติดหน้าฉันอยู่หรือเปล่าเธอมอง รู้สึกจะมี
รู้สึกจะมีนะทั้งตัว
เออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็ปัดปัดไปนะคะ ฮ่าถึงตอนกลางวันแล้ว ทำไงดีล่ะ เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเป็นวันแรกนะคะจะ กินข้าวคนเดียวเหรออะไรประมาณนี้เขาก็
แล้วเพื่อนเธอคนนั้นล่ะ
เออนั่นดิ เออ อะไรเนี่ย
อะไรอะ
<laughs> เป็นช่วงเวลาพักนะคะในตอนนี้เราก็น่าจะต้องไปหาคนกินข้าวด้วยแล้วมั้ง
กินคนเดียวไม่เป็นหรือไง
นั่นดิ อ่า fiction ฮะ
ฮะ
เหมือนในนิยายอะไรเนี่ย
นิยายอะไรวะ
อืมอ๋อเหมือนในนิยายนะคะถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรจากตัวเราเองก่อนเนี่ยก็จะไม่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ
นิยายเรื่องไหนวะนี่มาให้อ่านดิ <laughs> ไม่เห็น โอ้โห
นั่นดิ
ตันกะไหน
กัน อ้าวเขาก็ไปนึกถึงคำคมของอาโอยจังนะ แม่ผมเขียวของเรา
แม่ผมเขียว
อืมใช่แล้วเราไปลองหาอาโอยจังดูดีกว่าไปชวนมากินข้าวด้วย เอออยู่ที่ไหนกันนะ เอออะไรเนี่ยอะไรชิเตรุเนี่ย <laughs> ทำอะไรอยู่ อ๋อเหมือนกับว่าเขาไปทำอะไรสักอย่างอยู่นะคะเนี่ย
ขอบใจนะ
เราลองไปหาเขาที่นั่นดูเป็นห้อง ว่าแต่ห้องนั้นมันอยู่ไหนล่ะ
โอ้
นี่นี่เธอคนนั้นน่ะห้องไอห้องเนี้ย <laughs> อ่านไม่ออก รู้จักหรือเปล่าเนี่ย หือเพิ่งอ๋อห้องเนี้ยเหรอ แล้วก็ <laughs> ไข่โอ๊ยกระพริบตาได้ด้วย
หัวชมพูกับพริบตา โอ้ย
<laughs>
ชุดนักเรียนไม่เหมือนกันหรือไง
แล้วดูมันถาม
อะไร
เนี่ยเรื่องแค่นี้ไม่รู้เหรออีหัวนกฮะ
อะ
หน้านกหัวนก
หน้านก หน้านก หัวนก อะไรวะ
อะไรคืออะไรหัวนก
นี่หัวหอยหลอดกระดาษฉันเหรอ
หัวหลอด
ไม่ใช่แล้วมา
เออ ทีนี้ฉันไม่รู้เลยเหรอหัวเธอมันนกมากเลยเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย
What the hell
อะไรเนี่ยปากเสียจริงนะเธอ เสื้อสีนั่นน่ะเป็นปีหนึ่งใช่ไหมล่ะ เนี่ยฉันอะตัวเราเนี่ยอายุมากกว่าแท้ๆทำไมเธอปากเสียอย่างนี้ <laughs> เขาก็ ด่าเรากลับบ้างนะคะ เขาชื่ออะไรเนี่ย
อืม
คาเคียวอินซึบากิโอ้ซึบากิ
ซึบากิ
โอ้ เรียกท่านคาเคียวอินซึบากิคนนี้เนี่ยเรียกว่านี่เธอเธองั้นเหรอ ช่างไร้มารยาทนะคะ ฮะเราก็งง อ่านั้นก็มันเสียเวลานะ <laughs> อิซึบากินี่อะไรเนี่ย
อะไรวะ ไม่ช่วยแล้วยังจะด่าอีก
นี่ลืมใช้แชมพูหรือเปล่าเนี่ย ดูทรงผม เอาไปซะแล้ว เดี๋ยวก่อนสิเธอ เอาไปแล้วล่ะ
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
นั่นดิช่วยไม่ได้นะลองไปกินคนเดียวที่ ดาดฟ้าแล้วกันดาดฟ้าใช่ไหมเนี่ยใช่ไม่ใช่อ๋อ
ปีกวิเวกไปไหนเนี่ย
เอาตัดฉากเฉย
เฮ้ย
อยู่ดีๆวันนี้ก็เป็นวันที่ไม่มีอะไรแล้วก็จบวันไปนะคะ กลับมาแล้วค่ะ
บ้านเมดมันจะดูรวยเลย
นั่นดิ
ถามจริงเอาเฮลิคอปเตอร์มาจากไหนน่ะ
จะบอกว่าฉาก
ที่บ้านมีที่จอดเหรอ บ้านเนี้ยนะ
จะบอก ฉากมันเหมือนกับคุยแฮนซัมหมดเลยอะ อ๋อ ต่อ กลับมาแล้วค่ะเอาใครเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้องชาย น้องชายวะน่ารัก
น่ารักมากอะ
นาซึนะชื่อนาซึนะ
นาซึนะ
เอายินดีต้อนรับกลับพี่สาว เออ วันนี้กลับเร็วนะนาซึนะ อืม ถ้าปกติเนี่ยกว่าเย็นไหนกว่าจะกลับบ้านอ้าวทำไมวันนี้กลับเร็ว อ๋อวันนี้เป็นวันแรกที่เรียนก็เลยไม่มีเรื่องอะไรนะนาซึนะบอก ไซโยริก็อ๋อเหรอ อ๋อเขาก็แยกจากเพื่อนจากโรงเรียนเก่ามาเหมือนกันก็เลยตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนนะคะ นั่นแหละนาซึนะบอก อืม อะไรเนี่ย <laughs> อ่านไม่ออก โอ้ตาย ฮะ โอ้โหแยกมีแฟนด้วย girlfriend
Girlfriend
ไอ้หนูเอ้ย แยกกับแฟนมาเอ๊ ก็เลย
หน้าอย่างนี้น่าจะแบบ boyfriend มากกว่านะน้องเลย
เออนั่นดิ
เอาเถอะ
อืม ฮะอะไรอะไรเนี่ย อืมงั้นเหรอ อืมอ๋อแล้วโรงเรียนใหม่เป็นไงบ้างล่ะ นัสนะก็บอกว่าอ๋อก็ ไม่มีอะไรปกติดี นะ เขาบอกอ๋อเหรองั้นก็ดีอะนะ แล้วพี่สาวล่ะตรงนั้นเป็นยังไงบ้างหืม ได้ข่าวว่าแบบเป็นโรงเรียน หญิงล้วนนี่
เอาแสดงว่ามันไม่ได้ไปหญิงล้วนเหรอเอ้ยไม่ใช่หญิงล้วนชายล้วนเหรอ
ไม่รู้แฮะ เออ อะไรเนี่ยอะไร9-1เนี่ย เอออะไรเนี่ยได้ยินมาว่าอะไร ตัว <laughs> อ่านไม่ออกเศร้าไหมล่ะ อ๋อแล้วก็บอกว่าอ้าวไม่ อืมไม่เห็นมีผู้ชายสักคนในโรงเรียนเลยเนาะ
นี่
ก็โรงเรียนหญิงล้วนนี่หว่า
เออ
แหมดีจังเลยนะ
อะ
อ๋อ อื
โอ
ม
้
ฮะอ๋อเหมือนกับว่าแบบ การที่แบบถ้าเราจะถ้าผู้ชายเด็กผู้ชายเนี่ยได้ไปโรงเรียนหญิงล้วนแบบนั้นเนี่ยต้องเป็นความฝันของเราเด็กผู้ชาย <laughs> ดีจังเลยนะพี่สาวเนี่ย เออ งั้นเหรอ
ดีเหรอ
นั่นดิ นี่มีเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักหรือเปล่า
ฉันไงฉันไงเธอไม่เห็นหรือไงน้องชาย <laughs> น่ารักตายนะแหม
อ้าว ไม่ไม่รู้หรอกเรื่องแบบนั้นน่ะ เออ เอา คุยกับเธอนี่มันเหนื่อยใจจริงๆเลยฉันจะกลับห้องละ เอาซะงั้น นะสุนัขก็เอาเดี๋ยวก่อนสิพี่สาว ฮะ
ฮะ
อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
เป็นไรมาก
อืม
เอ๊ะ อ้าวมาโผล่ที่ห้องเนี่ย
นี่ยังไม่จบหนึ่งวันใช่ไหมเนี่ย
น่าจะจบไปแล้วนะคะมีเสียงนกร้อง
นกร้องบ้านเราเอง
เฮ้ย ไม่ใช่นกร้องบ้านเธอนกร้องที่นี่
<laughs> มันร้องพร้อมกันเหรออ๋อ
ฮู เอ่มตั้งแต่ฮะนี่ดูอะไรตั้งแต่เช้าเนี่ย
แปดอะไรอ่ะ
ดูอะไรจนถึงเช้านะคะ <laughs> จะเห็นว่า18 บวก
ดูว่าอะไรเหรอ
ดูไปสักพักเนี่ยก็กลายเป็นเวลานี้ซะแล้ว อ้าวแล้วทำไงดี
อืม อืม
ไปโรงเรียนหรือนอนต่อ
มันเรื่องอะไรวะเนี่ย
เนื่องจากดูอะไรไม่รู้ถึงเช้านะคะทำให้รู้ตัวอีกทีก็แบบถึงเวลาต้องตื่นแล้วแต่เราจะไปโรงเรียนเราจะนอนต่อดิ
save ก่อนไหม
อ่า save ก่อนแล้วกันเนาะ ไว้ค่อย มาดูต่อนี่ผ่านมา20 นาทีแล้ว
ไม่รู้เลยจะเลือกอะไรเนี่ย โอเค
จบนี่ก่อนละกัน
เนอะ
save โอ้โห
โอ้โห
กดไว้อย่างนี้เลยไม่ต้อง memo โอเคค่ะจบแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อืม เจอกัน part หน้า
ค่ะ
ค่ะ bye
จะได้ลงมาเถอะ
นั่นดิ